ทำจนเสร็จแล้วนึกได้ว่าเจ้าของทำคลิป เลย ไม่มีขนมตาลให้ดูจ้ะเนาะเหลือหน่อยเดียวจ้ะนี่ให้เพื่อนไปหมดแต่มันก็มีให้ดูอยู่จ้ะหน่อยหนึ่งเนาะขึ้นอยู่จ้ะนี่ เนาะ หอมอร่อยจ้ะ ใช้กะทิ ทำขนมโดยเฉพาะจ้ะมันก็เลยเป็นมันๆดีเนาะจ้ะเนาะไม่ต้องใส่มะพร้าวจ้ะมีกะทิมันอยู่แล้วเนาะ ชอบก็ใส่เพิ่มได้จ้ะเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยจ้ะ สวัสดีจ้า มาทำขนมตาลกันจ้ะ ตาลจากขวดจ้ะนี่ซื้อจากร้านเอเชียจ้ะขวดหนึ่งฉันจะทำ2ครั้งเพราะว่าฉันหนึ่ง ไม่เสร็จสักทีเนาะถ้าทำทั้งขวดฉันเลยทำทีละครึ่งจากหนึ่งไม่นาน <laughs> จ้ะทำเสร็จเราก็แช่แข็งไว้กินนานๆได้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะเวลาจะกินเราก็ออกมาวางให้ละลายแล้วเราก็ อุ่นจ้ะเนาะ อุ่นได้จ้ะเดี๋ยวจะเขียนส่วนผสมไว้ให้ใต้คลิปเนาะจ้ะเนาะ กะทิกับน้ำตาลต้มก่อนก็ได้จ้ะต้มเสร็จเราก็พักไว้ให้เย็นเนาะจ้ะเนาะจ้ะหัวกะทิจ้ะ เราก็ซื้อแบบที่เขาให้ทำขนมจ้ะนี่มันมีแบบกะทิทำขนมเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเขียนส่วนผสมให้ด้วยจ้ะ ทำบ่อยจ้ะแล้วก็อร่อยเนาะ วันนี้จะไม่มีมะพร้าวจ้ะจะไม่ใส่มะพร้าวเนาะ ใส่มะพร้าว ปนที่มะพร้าวขูดที่แบบแห้งก็ได้จ้ะเนาะหรือว่ามะพร้าวทึนทึกก็ได้จ้ะแล้วแต่จ้ะหรือจะไม่ใส่เลยเนาะ ผงฟูเราจะไว้ใส่ตอน ที่เราจะนึ่งจ้ะ เนาะ ผงฟูไว้ใส่ที่หลังจ้ะไม่ได้ใส่รวมเดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยจ้ะ แป้ง แล้วก็ใส่เนื้อตาลลงไปจ้ะ มีเครื่องไม่ยากจ้ะเนาะ น้ำตาลจ้ะ กะทิจ้ะ หัวกะทิจ้ะ เกลือจ้ะ แล้วก็ปั่นเลยจ้ะ ผงฟูเราจะไว้ใส่ทีหลังจ้ะ ตีแป้งเสร็จ ก็จะได้ขนาดนี้จ้ะนี่ เดี๋ยว เราก็จะ หาอะไรมาปิดแล้วก็เอาไปตากแดดจ้ะ3 ชั่วโมงถึง4 ชั่วโมงแล้วก็มา ใส่ผงฟูนึ่งเนาะจ้ะเนาะ ได้ประมาณนี้จ้ะ ใส่
ทำเป็นเนาะ
ถ้าไม่มีแดดตากก็ใส่ ผงฟูช่วยต้นนี้ตากแดดไว้4 ชั่วโมงแล้ว
ทำยากไหมตัดต่อ YouTube
แล้วก็ต้มน้ำนี่ให้เดือด แล้วเราก็เอา
อืม
ขนมเราไปใส่
ขยันทำเนาะ
โอ้ยศ <laughs> ไม่ต้องใส่มะพร้าวข้างบนเพราะว่ามันเป็นมีกะทิแล้วเนาะ ไม่ต้องใส่
ใครสอนทำ YouTube ลูกเหรอ
ทำเองค่ะ
ตัดต่อตัดต่อด้วยเหรอ
<laughs>
อ๋อ
แล้วก็นึ่งไป15 นาที ชอบมะพร้าวเราก็ใส่มะพร้าวลงไปด้วยเนาะถ้าเรา
ฉัน ฉันก็เปิดดูอยู่
ไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่
ว่าคนเขาทำกับข้าวฉันทำกับข้าวไม่เก่งฉันก็เปิด
อ้าวรอ15 นาที ครบ15 นาทีแล้วเนี่ย โอ้ยน้ำเข้าได้เนาะ น้ำเข้าได้โอ้ โอ้ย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  เห็นไหมนี่มีน้ำด้วย อุตส่าห์เอาไอ้ ผ้าขาวปิดไว้แล้วเนาะ นี่จ้ะอันที่เซ็ตแล้วจ้ะนี่ นุ่มจ้ะ เดี๋ยวล้างมือ <laughs> นี่ จ้าลองทำดูจ้ะไม่ยากจ้ะเนาะ ขนมตาลจ้าขนมตาลนุ่มๆขอบคุณหลายๆจะมาชมคลิปชอบกดติดตามให้ด้วยจ้ะสวัสดีจ้า